สวัสดีทุกคน นี่คือตะนาวศรีนะครับ 2025 นะครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 25 นาทีนะครับ จะปล่อยตัว เป็นผมลงระยะ 100 กิโลนะครับ ผมเคยมาตะนาวศรีครั้งหนึ่งเมื่อตอนเดบิวต์ปีแรกนะครับระยะ 70 อันนี้เป็นระยะเต็มและระยะ100เราจะชิดบอสฝั่งตะวันตกกัน
วันนี้มาแบบสบาย
โอเคนะ เพื่อนฝูงอยู่นู้นกันเต็มแล้วมาเยอะแล้วเข้ามาแล้วอ่ะ ขอทุกคนวิ่งให้สนุกนะครับ ไปแล้วไปเจอกันตะนาวศรี เริ่มแล้ว ไปแล้ว นู่นนู่นพอดันพอดันพอดันไปแล้ว โอ้ย ร้อยที่9พุทธพงศ์ มากลับมาเข้าเส้นชัยกันที่นี่นะครับ มุ่งมั่น แดดเต็ม โอเค ไปกันทุกคน กันที่ A1 ก่อนเลย ดูที่เราเจอใคร ได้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 
เดี๋ยวกดดันอะไร
ไม่กดดันอะไรไม่กดดันไม่กดดัน
ไม่ได้ นี่มากันหนุ่ม
ไปกันครับโอเคไปกันยาวๆ นี่ นะครับนี่คือเคยเจอผมที่มูเซอร์ ครั้งหนึ่งผมเคยลง มากับน้อง ทักทายกัน
สุดยอดที่ลงไปขนาดนั้น
เนี่ยเขาเข้าอยู่ 2.5 กิโลนะครับ ก็ยังไม่มีเกณฑ์อะไรมากมาย เวลาประมาณกี่โมงละ9โมง15 9โมง16ละ โอเคก็ ไปเรื่อยอยู่ครับช่วงนี้ เดินทางไปสู่ A1 โอ้ ไปเข้าคอเปล่าธรรมดาธรรมดาครับ โอเค กันต่อ
ไป ไม่มี อ๋อมีข้างบนห้องน้ำมีห้องน้ำอยู่ข้างบน
ทุกคน
เดินขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ
ใช่
A1 เดี๋ยว เรากำลังจะขึ้นไป ใช่ ปลาทู A2 นะครับ เดี๋ยวเช็คบีกัน
83ครบแล้ว ได้นะ
โอเคเดี๋ยวเติมน้ำ เดี๋ยวไป ครับทุกคน นี่คือ ทางไปห้วยคอกหมูนะ วิ่งอยู่ไหน สวนปาล์ม โอ้โหเมื่อกี้ผมดูริบบิ้นผิดหลังไปนิดนึงดีเมื่อกี้ พวกพี่ๆที่เขานำตะโกนเรียก แม่ทำมากลางคืน น่าจะมองยากอยู่ว่าเหมือนกันหมดเลย นี่ยังกลางวันนะดูดิ ตามเลย ของข้างใน หลายสิบหลายสิบโอเคมีเพื่อนไหมเอากลุ่มเข้าไป ตามเข้าไป วิ่งสนุกวิ่งสนุก ตอนนี้ไม่มีเวลาไม่ซีเรียสนะครับ เจอใคร ทักทายได้หมด <laughs> ไปเถอะมีความสุข ไม่มีเวลาในใจมาก จบไม่เจ็บ สมบูรณ์ เก๋ๆ โอ้ โห ขับเหมือนกัน10 โลแรกแล้วทุกคน ตอนนี้ 10:17 น.เหลือไม่ถึง100 โลแล้ว <laughs> โอเค วันนี้เรากำลัง ดันขึ้นไปห้วยคอกหมูนะครับ ก็อีกพักใหญ่ๆ บอกเลยว่าร้อนจัด นี่ เอนดูโรลงมา โอเค ไปกันต่อ ทุกคน เมื่อกี้พี่สัญญา นำไปนะครับมีพอดำตามมา ที่สอง น่าจะตามกันอยู่สัก 200-300 เมตร โอเค เกมยาวที่สามมาแล้ว ดูพี่
ครับสู้ๆครับ
ที่สามตามไป โอ้โหวิ่งกันมันน่าดู ตามเข้าไปบ้าง นี่กิโลที่13นะครับ เริ่มเจอ กลุ่มผู้นำสวนลงมา3 คนแรกผู้ชาย ไปแล้ว โอเค ห่างกันประมาณ3 โล3 โลฝ่า เฮ้ยไม่ใช่ดิน่าจะ6 โลมั้ง เพราะเขาซ้อนหย่อนลงมา ประมาณนั้นครับ โอเคไป นี่ครับ ถึงตำรวจ เป็นชายแดนสวัสดีครับพี่ เราไป checkpoint กันนะครับ กิโลที่ 15 กว่าๆนะครับ เราต้องลงไป checkpoint ก่อน เดี๋ยวเราลงไปเติมกลับไปเติมน้ำตรง ตอนนี้ 11 โมงกำลังจะครึ่งแล้ว ฮะ ให้ถ่ายตลอดพี่ checkpoint กันข้างหน้านะครับ นี่ครับ โอเคอ๋อ ถ่ายรูปนั่นแหละ ประมาณนี้ครับ มีน้องที่ วิ่งมาลำปางกับผมนะครับคนนี้ โอ้โห แจ่มแจ้ง แจ่มแจ้งทุกคน จุดชมวิวตชดโอเคผมก็ไปถ่ายรูปตรงนี้ โอเคครับ โอเคตอนนี้กิโลที่เกือบจะ17นะครับ ประมาณ 11:39 น.โอเคเราก็ ลงมาแล้ว จากห้วยข้องหมู เติมน้ำเติมทางนี่ก็ ขาลงมันก็จะเป็น ดาวคิวยาวๆขึ้นมาเท่าไหร่ ลงไปเท่านั้นลงไปจนกว่าจะถึง A1 ทุกคน มา เฮ้ย ไม่มีลมอยู่ เป็นเวลากำลังจะเที่ยงที่มีลม จะดีแบบนี้ตลอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเค ไป อยู่ยาวยาว วันนี้ยังอีกยาวไกล น่านำไป สวัสดีจ้า เราออก ขึ้นไป ยอดน้ำตกแม่ <laughs> ที่น้ำตกบอหวี นึกกันอยู่ได้พอมันเหนื่อยใช่ปะอะไรที่คิดว่ารู้อยู่แล้วนะผมท่องมานานมากแล้วนะ แต่ลืมโอเคเราค่อยขึ้นไปนะครับนี่เป็นยอดเราจะกลับลงมาทีพีโอ้คนเต็มสนุกสนานสนุกสนาน อยากจะวิ่งให้มันจบแล้วมานั่งกินเบียร์เขาเหลือเกิน โอเค ไป กันยาวๆนี้อยู่ใน กิโลที่ 28 แก่ๆนะครับ 4 ชั่วโมง 36 นาที บ่ายโมง จะ 40 แล้ว เรากำลังไปน้ำตกบ่อหวี ระหว่างทางเมื่อกี้ก็ เป็นหินลอยหินน้ำตก ใหญ่เล็กว่าไปตามทาง นะครับพูดง่ายๆเรียกว่า แทบจะทำความเร็วไม่ได้ นี่ก็เพิ่ง ออกมาถ่ายระหว่างทางนิดนึง ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาได้นะครับไม่ได้ปิดเส้นทาง อะไรก็ ถ้ามา ขึ้นมาเลยก็ เท่าไหร่5 โล ประมาณนั้นมั้ง แต่ก็ เห็นเด็กๆน้องๆมาเที่ยวกัน เราก็ไป สู้กันต่อ โอเคครับ ประมาณนี้ ทางยาวไกล โอเค ทุกคนนี่คือยอดบ่อหวี CP1 กิโลที่32โอ้ วันนี้ ชมวิว 14:50 ข้างบน เดี๋ยวเราจะลงแล้ว โอเคยังโชคดีที่ลมเย็น
ตรงนี้จะเป็นลมเย็นมากเลย ตรงนี้เป็นช่องลมพอดี
ทางแม่ง สุดติ่งกระดิ่งแมว
ขึ้นมา ขึ้นมา checkpoint แล้วก็ลง
ใช่ นี่ก็ กิโลที่37กว่าๆนะครับเวลาประมาณ 16 นาฬิกา จะครึ่งแล้ว เราอยู่กับพี่นานะมันเก่งอยู่ข้างหน้า มายาวๆ กำลังจะไป CP Drop Back A3 นะครับจะเป็น เกือบครึ่งทางเรียกว่าเป็นครึ่งทาง แยกของ ตะนาว400เนาะ ไปฝั่งบ่อหวีห้วยคอกหมูคราวนี้ เราเลี้ยวขวา มาตอนแรกนะครับ ตอนนี้เราจะกลับแล้ว ซ้อนหย่อนทางเดิม นะครับกลับไปที่ จุดสตาร์ท นะฮะแต่ไม่ได้เข้าเส้นนะ ไป drop bag ก่อน โอเคประมาณนั้น6 โล นะ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เขาโจมที่เรารักกันทุกคน หนทางยาวไกลนัก แต่ไม่เหลือไม่ถึง100 โลแล้วนี่เป็นไงแล้วกำลังใจ กับอีกหนึ่ง ultra ไก่สอง big boss เขากระโจมกับเขาแหลม โอเคสู้ๆไปเย็นเช้า ที่ได้เจอ โอ้โหทุกคนเอานะวันนี้นะ
แล้วก็จะมีคุณสตายุนะคะคุณปัญญานี่ตามกันมา
นะทุกคนผ่านนะ
ท่านนี้ ใช่คุณวรพลไหมคะ ถ้าเผื่อใช่ยกมือหน่อยแล้ว มาเลยค่ะขอต้อนรับนะคะคุณวรพลบุตรที่นุ่นนะนี่
มาแล้วมาแล้ว
สู้ๆค่ะ
top 10 นะออส top 10 นะ
คุณวัชระ
โอเคตัวตอนนี้ก็ออกมาจาก drop bag นะฮะนู่นออสอยู่ข้างหลังนะฮะอันนี้โค้ชผมเอง กาตาน้อยนะฮะ น้องสาวน้องสาว โอเคไปกันต่อนะครับเขากระโจม 43 โลแล้วทุกคน กำลังจะครึ่งทาง โอเค มาไปกันแล้ว โอ้ทุกคน ออกมาสักพักนะครับกิโลที่ประมาณ44นิดๆพวกบ่อน้ำ สวยดี เป็นฝายลงไปทางนู้นเลยทางนู้นน่าจะมี พวกรีสอร์ท โอเค ออกมาสักพักนะ2 โลได้ หักซ้ายอันนี้ข้างหน้า น่าจะหักซ้ายอีกที โอเค มีป้าย100 โล50ที่50 โล โอเค ไปอยู่นู้น ไปทางนู้น ใกล้ค่ำแล้ว 5:30 กว่าๆ 17:39 แล้วทุกคน โอเค ทางถนน ไป
เขายังไม่ลงจากเขา เขาแหลมเลย
น่าจะไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า เฮ้ยเอาคุณออสมานี่ครับโค้ชผมดูตามมาเยอะ เหมือนตามมากดดัน ตายแล้ว ออสเขาจะไม่ ชอบให้เดินนะในทางที่มันวิ่งได้ แบบนี้นะ เราก็ต้องวิ่งโชว์เขาหน่อย ประมาณนั้น ไปเขากระโจมกัน ไม่รู้ทางไหนเหมือนกันตรงนี้ โพเพลครับเรื่องโพเพล ดีทุกคน 18:19 นะครับ กำลังโพเพลโพเพลไฟเปิดแล้ว นี่นาอยู่ข้างหน้า อันนี้เรากำลังจะไป อีก checkpoint หนึ่ง A4 ก่อนไป ขึ้นเขากระโจมนี่ บรรยากาศตอน ครึ้มครึ้มครึ้มเดี๋ยวกลางคืนก็จะไม่ค่อยได้เห็นอะไร เหมือนเดิม โอเค ไปเรื่อย ตามทาง โอ้ กลางวันมันน่าจะร้อนนะคือเป็นทุ่งสับปะรดสังหาร อันนี้คือ A4 นะครับ คัตออฟที่ 4 ทุ่ม เอ้ย ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ อ๋อไฟ ใช่ดิ4 ทุ่ม แล้วก็ไป next station เขากระโจม 13 โล ขึ้น970ลง310ประมาณนั้น ตอนนี้ จะ2 ทุ่มละ 19:44 45โอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปกัน13 โลก็ กิโลที่56โอเคประมาณนี้ โอเคอันนี้เรา ออกมาจากทางเชื่อมนะครับ แล้วเราก็จะขึ้นมุ่งหน้าสู่เขากระโจมไป A5 กันเขากระโจมที่เรารัก นี่ประมาณ จะ3 ทุ่มครึ่งอะกิโลที่59นิดๆโอเค ไป เดินทางเนี่ยทางมันจะเป็นประมาณนี้พี่
เขากระโจมเหรอ
เนี่ยเขากระโจมแล้วกำลังไปเขากระโจมแล้วยาวๆ นี่ทุกคน CP เขากระโจมที่เรารักนะครับอันนี้เติม5 ทุ่มพอดี ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะ พี่ อันนี้ไม่รู้มันห้องอาบน้ำมั้งไม่มีที่ฉี่มั้ง มีปะ เข้าห้องนู้น วันนี้ครับศูนย์ตชด เอาขึ้นไปทางนี้แล้วเช็คบิบลง บนซีพีนี้มีแค่มาม่าครับแล้วแต่ว่าถ้าใครจะกินข้าวก็ร้านน้องเขามีไข่เจียวมีอะไรก็ยัง สั่งได้ ประมาณนั้น กิโลที่65 5 ทุ่ม เดี๋ยวเราลงไป A6 ข้างล่างเลยสุดทางวัดผาปก โอเคน่าจะสัก2 ชั่วโมง ประมาณเนื่องจากวิ่งไม่ไหวแล้ว โอเค ทีนี้นะครับเขากระโจม 2025 ให้ขึ้นมาจากทางนู้นนะครับ แล้วก็ปีนี้ให้ลงนี้ปกติมันให้ขึ้นทางนี้นี่ลูกศรอยู่นี่ โอเค ฮะ ไปแล้วลงไปต่อ ยาวๆยาวๆ 7-8 โล ทุกคน CP A6 นะครับ ก็ยอดเขาโจมแล้วเราก็ คราวนี้จะไป A7 7บ้านกี้เราจะดันสวนกลับ โอ้ยลืมเปิดไฟ บ้านกี้ อากาศเย็น สวนกลับขึ้นไปประมาณ3 โลนิดๆนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายหักกลับไปทางเดิมที่มา โอเค ยาวยิงยาว ตอนนี้ 1:11 เลขสวย cut off ตรงนี้ 3:30 cut off หน้ารู้สึก 8:30 กิโลมันลืมดู อะไร ไปกันต่อ ทุกคน ไปจากตะนาวศรีแล้วนะครับสู่ A7 บ้านกี้ อีกประมาณ น่าจะ10 โล น่าจะถึง ฮะ ไม่หนีไปไหนแล้วว้าวถึงนี่ผมก็ไม่ได้มีแรงแล้ว <laughs> หมดแล้วไปเรื่อยๆแล้ว โอเคครับทางเชื่อมไป บ้านกี้ ก็เดี๋ยวไปเจอรากไม้ใหญ่ อะไรพวกนั้นอีกพักใหญ่ๆ น่าจะมีอีก3 ชั่วโมง ตี 5:30 6 โมงครับประมาณนั้น เค ลุย ตอนนี้ครับมาถึง End of Uphill อันแรก ไปกันต่อ กิโลเมตรที่ 85 เกณฑ์ 4,200 แก่ๆจะ 4,300 แล้ว เดี๋ยวลงไป A7 แล้วครับ ลุยกันต่อ ครับทุกคน A7 สุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุดแล้วกำลังจะไปขึ้น เขาแหลม <laughs> เจอพงแล้ว <laughs> ตามมานะตามมา ดีขึ้นยัง โอเคครับ
100 กิโลเลี้ยวทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
ร้อยไปทางไหน
ไม่ใช่เราขึ้นทางเดิมเขาเรียก <laughs> เรียกลงไป เพราะมันเขาเราเวลาลงมันเห็นสองเต็นท์ไง ไปเดี๋ยวนี้เราไปกับ นักวิ่ง 25ทุกคน ฮะ เก่าไหนล่ะ นี่มันยอดเขาแหลมพี่ที่เราเจอเมื่อกี้มันแหลมมาคนละอัน ทุกคน นี่เวลาประมาณ 7 โมงเกือบ5 นาทีนะครับ ตอนนี้ระยะอยู่ 91.60
โอ้โหพวกคุณมันสุดยอด โอ้ โอ้ย โอ้ย มหัศจรรย์มาก
โอ้อากาศดีมาก แล้วตอนนี้โอเค เดี๋ยวเอาดินอน
สุดแล้วเนี่ย
ฮะ
สุดแล้ว
ตอนนี้นะทุกคนก็เวลาประมาณ น่าจะเท่าไหร่วะ 10 โมงแล้ว ก็เหลืออีก 1.4 1.5 กิโลนะ ก็ผมปล่อยๆแล้วตึงข้อเท้านิดๆอันนี้ก็คือทางที่กำลังจะไป finisher นะครับก็ได้ยินเสียง ผู้ประกาศแล้ว <laughs> เร่งไม่ได้แล้ว มีอาการตึงข้อเท้านิดๆก็เลยปล่อยไป สบายๆเดินจบแล้ว โอเค ขอบคุณที่ใครผ่านมาดูวิดีโอนี้อยู่ นะครับก็ เดี๋ยวจะกลับเข้าเส้นชัยสักครู่ <laughs> โอเค เอาทุกคน ป้ายข้างหน้านะครับ to finisher line สำหรับ ร้อยตะนาวศรีนะครับก็ กำลังจะจบลงนะครับ เหมาะกับใคร <laughs> เหมาะกับคนที่แข็งแกร่งและวิ่งเร็ว เขาวิ่งกันเร็ว นะครับ ทาง บอกเลยว่าบ่อนี้นี่ สำคัญก็คือ
Fire went out, lights went down.
นี้
When you feel lost in your shadow,
ก็ เป็นวันที่ธรรมดาวันเรา
don't feel alone, don't scream so loud.
มา ท้าย
We are living in this cruel world.
ที่สุดเลย เพราะ ฉะนั้น ต้องเผื่อแรง
Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
มีแรงใจ